บนขอให้คุณมดดำมาเร็วๆ นี่เติมแบบเอาพับฝนหน้าจนเลขขึ้นแล้วเนี่ย มดดำมันมาโผล่ใน vlog ของทอดปลานิลนิดหน่อย
อะไรคือทอดปลานิลเนี่ย
รายการ YouTube ชั้นที่สอนแต่งหน้า
อ๋อ
วันนี้นะคะ
ทำไมถึงทอดปลานิล
ทาชาวบ้าน
อ๋อนินทาชาวบ้าน
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ขอต้อนรับกลับสู่รายการทอดปลานิลฮะวันนี้บรรยากาศอาจจะแปลก
ใช่
ไอ้ครัวเหรอ
ครั้งที่แล้วเนี่ยพี่ป้อม วินิจนะครับเขามากับพี่มดดำไปที่รายการ
วัดลำบัวลอย เขามีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องเครื่องรางจระเข้
แต่ว่าครั้งนี้พวกเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
คือคุณผู้ชมนะฮะจะได้เห็นทั้งสอง อี พี แต่ว่ารวมเป็นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ไปดูว่ามันจะพิเศษยังไง
อืม
แต่ก่อนไปดู
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก่อนเลย เพราะว่าเรามีอะไรอีกมากมายที่ให้ทุกคนรอติดตามนะคะ
ถ้าตาดีได้นะคะ เห็นเลขเห็นอะไรก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ไปชมจ้ะ
ก็เดี๋ยวเราจะไปวัดลำบัวลอยกัน เราไปปะกับมดดำในรายการคชาภา พาไปดู
อุ้ยเติมแป้งเลยเหรอ
มันเดี๋ยวมันจะต้องตาก
เตรียมพร้อมตลอดเวลา
พอดีคุณมดดำยังไม่ตื่น เช็คมาแล้วตื่นสิบเอ็ดโมง
นัดกี่โมง
นัดแปดโมงงมากคชาภาพาไปนอน นอนอะไรกันนักหนา เดี๋ยวก็ได้นอนยาวละ
Few moments later.
ถึงแล้ว
งานบอกว่าให้เดินเล่นในวัดไปก่อน มีจระเข้นะคะเต่าก็เป็นเพียงกลาง มันมันก็มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้ได้ด้วยเนาะต้องแบบ
จระเข้
Few moments later.
ว้ายคุณนายป้อมสวัสดีค่ะ
โอ้ยหน้ายังใสอยู่เลยอ่ะ
ก็เติมได้ตลอดเวลา
อ่า
จริงๆอะปกปิดไม่เท่าไหร่หรอกมาครั้งนี้แดดสำคัญมากเลย ก็มันก็ง่ายอ่ะ
อ๋อ
ตลับเดียว
เอาอยู่
เอาอยู่กันน้ำกันเหงื่อมีเหงื่อแล้วเราก็ปาด
จระเข้ไม่เคยขึ้นมาเลย มีวันนี้ที่ขึ้นมาชาวบ้านไม่เคยเห็นเลย ว้าวมากเลยค่ะ
Three weeks later. Few moments later.
แม่เนี่ยถ้าเขาปังอ่ะโต๊ะเครื่องแป้งที่แขวนชุดชุดเครื่องประดับเครื่องสำอางมาครบเลยนะ
ยิ่งกว่า
อวยพรให้คุณ pom Vinij นะคะกับแป้งรันนะคะ
นี่
ไฟกับพริบ
แป้งอยู่นี่แม่
พวกหนูเนี่ยแหละอะ
สี่เบอร์
มาทั้งทีมทอดปลานิลเลยค่ะแม่ขา
มาทั้งทีม
รับปากใครตั้งใจต่อให้เราแบบ ยมขนาดไหนเราก็ต้องมา
เพราะก่อนหน้านี้คือเรารับปากกับแม่ไว้แล้วว่าแล้วก็หลวงพ่อด้วยว่าจะมาทำความสะอาดที่นี่
งวดนี้อาจจะมากันแต่กระเทยนะคะแม่เดี๋ยวงวดหน้าจะขนคนงานมาล้างอ่างล้างอุ่นหมดเลย
แล้วเราก็จะเจอคุณเฟียสนอกจากงานคุณป้อมแล้วก็จะเจอตามงานบุญด้วย
ใช่ค่ะ งานบุญงานวัด ชอบมากค่ะ พูดจากใจจริงนะคะบอกว่าไม่
ไม่ไม่ไม่
เรามาด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆตั้งใจมาจริง
อ่า อุ้ย ไหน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 
นั่นค่ะกำลังกำลังเคลื่อนที่มาค่ะ
เขาบอกว่า
โชคดีนะคะ
ถ้าออกมาเราจะโชคดีละถ้าเขาออกมาให้เราเห็นนะ
สาธุ
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นางก็มาอาบแดด
อุ้ยขนลุกตัวใหญ่
ขึ้นไหม
ขึ้นแล้วค่ะขึ้นแล้ว
หลุดเลยแม่
ๆมีกี่ตัว
อยากได้ของใหม่
เรามาอาบแด
โอ้โหตัวใหญ่เชียว
ดใหญ่มาก
มีกี่ตัว
ตัวเดียวเต้าอั้นนางก็ขึ้นมาตรงเดิมนั่นแหละ ที่ครั้งที่แล้วเหรอ
ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขนลุก ซึ่งนี่ก็คือที่ประจำของเขา
นี่แน่
นี่แน่นี่ไง
เดี๋ยวขออนุญาตพาแม่ไปอาบน้ำแป๊บนึงค่ะ
อาบน้ำเลยเหรอคะ
อาบน้ำแป๊บนึงค่ะ
คุณข้าว
จ๋า
คุณป้อมเขาบอกว่า
นี่เธอไปถ่ายทีมงานคนอื่นที่เขากำลังแบบทำความสะอาดเจ้าแม่อยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ส่วนฉันลมมันเย็นแล้วฉันมือเจ็บด้วยฉันก็เลยแบบทำอะไรไม่ได้นะก็นอนได้แต่นอนเป็นให้กำลังใจเนาะ
อ๋อ ส่วนฉันนะต้องนอนก่อนตุ๊บ ทีมงานอุตส่าห์มากันเป็นพันโล ก็เลยถามว่าระยะการเดินทางเหรอคะ นางบอกว่าน้ำหนัก น้องม่อนก็ฝ่ายสวยงามก็ต้องน้องม่อนด้วยอยู่ในนี้อ่า
จริงๆทำบ่อยค่ะ
ที่ทำบ่อย
ไปวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบมีหน้าที่นี้
เอาจริงๆ คนใกล้ชิดก็จะรู้เนาะ
ใช่
เออว่าแบบเราก็จะมาสายแม่สายสวยงาม อ๋อสวยเลย หวานมาเลย คืองานเข้าเลยทันที
งานเข้าเลยค่ะ วางโทรศัพท์ปุ๊บก็คือ missed call ประมาณหก
อ่า
ทวงหนี้อีกหนึ่งคุณเล่น เงินเข้าใช่ค่ะเงินเข้าเงินเข้าเข้าเงินเข้าแล้วก็พักพักจริงๆพักกูเลยแล้วก็ออกไปงงไปหมดรายได้ดีมากแค่พัก แม่หนูจะทุบหน้าให้แม่นิดนึงหนูได้สอนมาจากวินิตพี่วินิตก็สอนหนูมาทุกกุเออแม่มีแก้มย้อยเหมือนหนูเลยแป๊บนึง
คุณวินิตคะเอ่อให้คุณลูกค้ามาแต่งหน้าเลยเหรอคะ ให้
เลยค่ะต้องได้ค่ะ
เออ
ให้กี่คะแนน
ให้กี่คะแนน
สามร้อยหกสิบล้านค่ะ
อ่าปังมาก
อ่าไหว้เลยค่ะ
ยังไงครับวันนี้
ภารกิจก็เสร็จสิ้นเนาะแต่เสียดายแบบลงลงแรงไม่ได้เยอะเพราะมือตุยตุยมาก แต่ก็รู้สึกแบบอุ้ยมาวันนี้สิ่งที่เรายังมีคนมาทำก่อนหน้าเราเนาะ
ใช่ แต่ว่าก็เหลือ
เหลือ
ที่ไว้ให้เรา
ทำที่เราตั้งใจไว้จะทำตอนแรกก็ยังนึกอยู่ตายถ้าทำหมดคงตุยเนี่ยออมมีคนมาแบ่งเบาเป็นในบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทำ ใช่
แล้วก็
จริงๆแล้วก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกให้ทุกคนมางมงายหรืออะไรนะครับก็อยู่ที่ความสบายใจด้วยแล้วก็จริงๆแล้วเราก็ทำที่บ้านเรานะฮะใช่ครับ
ต้องเริ่มต้นจากบ้านเราก่อนเพราะจริงๆแล้วสิ่งที่พี่ป้อมแบบอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าฝีมือมาก่อน
ใช่บ้านเราก่อน ครับ
อืม
แต่ของแบบนี้มันเป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเรามีเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
ใช่
แล้วเหมือนเราเวลาเราขอท่านมันก็ทำให้เราหนึ่งเรามีเป้าหมายที่จะทำให้ได้ด้วยเพื่อที่จะแบบว่าเอออยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ะเป็นที่พึ่งทางจิตใจเราซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะจริงหรือไม่จริงมันก็บอกไม่ได้แต่อย่างน้อยเนี่ยมาแล้วสบายใจแล้ว
อ่า อืม
สบายใจ
ก็มีที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของพวกเราเนาะอย่างน้อยๆทุกคนวันนี้มาอย่างแน่นอนเลยมันได้ประโยชน์สำหรับคนที่มาวัดสะอาด
ใช่ครับ
วัดก็มีอ่ามีการหมุนเวียนมีคนมาไหว้ขึ้นคนก็มีการมาขายของเศรษฐกิจก็หมุนเวียนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเห็นเห็นได้ทันทีเห็นเห็นเลยแล้วก็สิ่งที่เราสิ่งที่เราได้ก็คือความอิ่มอิ่มเอมใจ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้เห็นเห็นเลยใช่ครับ ใช่ครับสบายใจคนเรา
อิ่มใจ
ได้
ทำอะไรที่มันสบายใจมันก็รู้สึกปลอดโปร่งโล่งทำได้ง่ายไปหมด
อืม
ถูกอ่ะได้มานั่งคุยกับพระอย่างเงี้ย
เลย อ่าใช่
ใช
เลิศม
่
ใช่
นานๆใครจะได้มีโอกาสอย่างน้อยนะโอเคมาแล้วก็มาหาได้เลยหลวงพ่อประดิษฐ์อาจจะบอกว่า ดูดูจาก YouTube ช่องพี่ป้อมเข้าตูเอสมอนแล้วก็ทุกๆคนทีมทอดปลานินเนี้ยแล้วแบบอยากมาเจอหลวงพ่อหลวงพ่อก็ให้ศีลให้พรแล้วคราวที่แล้วมาอิ่มเอมใจครั้งนี้เราเลยอยากมาอีกแล้วก็กลับมาก็รู้สึก happy กว่าเดิมเนาะ
ใช่ครับ
มีเวลาอยู่ที่นี่เกือบทั้งวันเลยแล้วดู
ใช่
ใช่ค่ะ
สิได้เจอแบบน้องจระเข้ด้วย
คือแม่มา สอง รอบก็ได้แบบเห็น
ได้เจอแล้วก็ทางอยู่แค่นี้เลย
พี่เขาสอง รอบเลยนะคะ
เนาะก็
ก็คือคุณป้าที่อยู่หน้าวัดก็บอกว่าบางบางคนมาซื้อโครงไก่อะมาให้ก็ไม่ขึ้นมา
ก็ไม่ขึ้น
ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็แล้วแต่
อืม ก็แล้วแต่เนาะ
ก็ลองลองมาดูค่ะ ไม่ได้แบบมาเชื่อ
อ่า
อะไรอย่างงี้ แล้วมาทำบุญแล้วกัน คิดเสียว่ามาทำบุญมาไหว้พระนะคะ
มาทำบุญ ถูกต้อง
ทำนุ
อ่ะ
อืมทำนุบำรุง
บำรุงพระพุทธศาสนา
ก็เป็นหนึ่งในผู้สืบทอดทำให้คน่แบบได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอเคอาจจะเริ่มจากตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวธรรมะจะจัดสรรให้ไป
ค่ะ ใช
อ่าอ่า
ในทิศทางที่ดีละกันนะครับ
ใช่ มาขนาดนี้แล้วเอ๊ะหรือจะเพิ่มอีกรายการหนึ่งคะเป็นแบบมูมูหน่อยดีไหมคะ
อุ๊
แต่เรามูเราจะเป็นแบบมูแบบมีสติ
อา
อ่าถูกต้องถูกต้องอ่าถ้าเกิดอยากให้พวกเรานะฮะทำรายการมูเพิ่มนะฮะก็กดคอมเมนต์มาเนาะ
จะได้ดูว่า
ใช
ใช่ไหม่
พวกเราแบบ ไปมูที่ไหน
อ่
แอบอุ๊บไว้
กัน
าอุบไปก่อนอุบไปก่อน
ก่อน
นะคะแต่เช้า
แต่ว่าก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ให้กับรายการทอดปลานิลช่อง
ครับผม แล้ว
Pom Vinij ค่ะ
อ๋อแล้วก็ฝากหนุนแป้งรันด้วยนะคะเราจะได้
อ่า
เออ
แบบ เป้าถึงแล้วเราจะได้มาทำศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ใช่ค่ะ
ใช่
แบบใหญ่ไฟกระพริบ
ก็ ยังไงใครที่อุดหนุนแป้งรันนะฮะก็เหมือนกับได้ทำบุญนะครับเพราะว่าถ้ายอดแป้งรันถึงปุ๊บนะฮะเราก็ได้มาบูรณาวัดนะฮะ
ใช่เพราะ ยอดไม่ถึงก็ไป
ก็ใจก็ต้อง
แต่ยอดไม่ถึงก็
ไป
ทำอยู่
มา
ช่วยเหลือคนเยอะมาก
แล้ว
ใช่ครับพวก
ใช่ค่ะ
นะคะ
เราก็เป็นแบบนี้แหละฮะยังไงก็ฝากติดตามด้วยไปแล้วนะฮะบ๊ายบายสวัสดี
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
วัดลำบัวลอยเขามีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องเครื่องรางจระเข้